มาก่อน มะม่วงจ้ายำมะม่วงจ้ามะม่วงแล้วก็มีส้ม ส้มมันลูกเล็กไงก็เลยเอามายำมันออกแบบเปรี้ยวหวานเนาะ อืมเผ็ด เป็นตัวนี้ อืม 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 อร่อย รอบแรกกิน ไม่ได้ใส่ปลาร้ามันก็อร่อยนะแต่พอเติมปลาร้าไปนิดนึงโอ้โหแซ่บมาก อืม ส้ม อืม ฝนตกจ้ะ อืม แบบ